สิ่งที่วันนี้ที่ผมจะพูดคุยในเรื่องเกาะไหหลำหรือไฮนันไอแลนด์ทำไมจีนถึงเบี่ยงเบนประเด็นเดิมทีนั้นจะเลือกเซินเจิ้นผนวกกับมาเก๊าเป็นตัวแทนของเกาะฮ่องกงแต่ล่าสุดไม่เอาแล้วทั้งเซินเจิ้นฮ่องกงแต่จะใช้ไฮนันไอแลนด์มาเป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่ มุมมองคุณวิสิทธิ์คิดยังไงในเรื่องของที่จีนย้ายจากมาเก๊าบวกเซินเจิ้นแล้วย้ายมาอยู่ที่ไฮนันไอแลนด์เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษใหม่
ครับ ตามความคิดของผมนะฮะ เราติดตามจีนมาตลอด ตั้งแต่กลางปีที่แล้วที่ฮ่องกงเกิดการเดินประท้วงเนี่ยนะ รัฐบาลจีนก็บอกว่าเขามีความคิดจะเอาเซินเจิ้นเนี่ยมาแทนฮ่องกง ก็แถลงอีกว่าเขาจะเอามาเก๊ามาบวกด้วย มันเป็นเมืองคาสิโนกับ entertainment แต่อยู่ๆเนี่ยมาเดือนเมษาจีนก็ประกาศเลยว่าจะเอาไอ้ไหหนานเกาะไหหลำเนี่ยนะฮะมาแทน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาไม่เคยเอ่ยเลยนะฮะ
ท่านสีจิ้นผิงก็บอกว่ามาเหนือเมฆไม่มีใครเคยคาดคิด
ที่แรกเขาชูเซินเจิ้นดีกว่า เพราะว่าเซินเจิ้นเนี่ยมันเป็นศูนย์เรื่องไอที
อืม อ่า
หัวเว่ยก็อยู่ที่เซินเจิ้น ถ้าหากว่าย้ายไปอยู่เซินเจิ้น หมายความว่าจีนเนี่ยคุณจะเป็นศูนย์การเงินของเอเชียเนี่ย
ครับ
เหมือนว่าบ้านคุณเนี่ยจะต้องเปิดประตูเปิดหน้าต่างทุกบานเลยปิดอะไรไม่ได้เลย จีนเรื่องนี้เขาก็มีกังวลเรื่องเรื่องความมั่นคงของเขา
เขาซีเรียสเรื่องความมั่นคงด้วย
ไอ้ปีกว่าที่ผ่านมามันเกิดศึกการค้ากับอเมริกาเนี่ยอเมริกามันก็หาเรื่องอยู่ตลอด
อืม
ผมว่าเขาคิดสลาตะแล้วเนี่ยเขาไม่อยากจะใช้เซินเจิ้น จีนเนี่ยมันทำอะไรนะต้องใหญ่ๆเกาะไหหลำเนี่ยมันใหญ่ สามสิบห้า เท่า อย่างฮ่องกงมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดพัน ไร่อะแต่ของ
ก็ถ้าเป็นตารางกิโลเมตรเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร ถ้าเทียบกับไหหลำเนี่ย
ใช่ใช่
เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร
ไหหลำเนี่ยก็คืออยู่ทางใต้ของเกาะฮ่องกง เดิมต้องการเป็นเมืองท่องเที่ยว มีดิวตี้ฟรีเมื่อสองปีที่แล้ว สองแห่ง
การเดินทางก็ไม่ต้องใช้วีซ่า
ห้าสิบเก้า ประเทศ เมืองไทยก็อยู่ในหนึ่งประเทศที่บินไปโดยไม่ต้องวีซ่า
นอกจากสถานภาพความใหญ่ สามสิบห้า เท่าเนี่ยมันมีอะไรเหตุผลยังไงที่จีนถึงตัดสินใจทำไมถึงเลือกเกาะไหหนาน
ถ้าอย่างเซินเจิ้นเนี่ยมันเหมือนอยู่ในบ้าน ซึ่งจะเป็นศูนย์การเงินของเอเชียมันต้องเปิดหมด เขาจะมองความพร้อมของเขาเป็นหลัก ดูยุทธศาสตร์ที่เขาทำมาทุกอย่างเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเขาไม่พร้อมจริงๆเขาไม่ทำเอาง่ายๆ
ครับ
คือเมืองจีนนี่นะฮะ ประเทศเขาประชากรเยอะ อย่าง Wall Street เนี่ยมีสักสิบห้าปีแล้วมึง เขาจะมีทีมข่าวอยู่
เออ
Wall Street เลยนะฮะ วันนี้หุ้นเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
เขาจะมีช่องลับพิเศษเลย อย่าง White House เงี้ย วันนี้เขาแถลงอะไร
เออ
ก็จะส่งตรงไปที่เมืองจีนเลย
คนจีนจะรู้หมดเลยรู้ความเคลื่อนไหวหมด
นะ รู้หมดเลย แล้วเขาจะมีทีมทีมยุทธศาสตร์ต่างๆที่มาแปลงเลยว่าอ่ะเขาออกกฎอันนี้เพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไรผมว่าประชาชนเขามีความรู้เยอะมากเลย
เออ น่าจะเป็นเหตุผลหลักเรื่องของความมั่นคง และเป็นอยู่เกาะเนี่ยไม่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ของจีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควบคุมได้ได้ง่ายกว่าการเปิดซีรีส์ต่างๆเนี่ยเรียกว่ายังไม่ต้องเปิดหน้าต่างรอบสามร้อยหกสิบว่างั้นเถอะถ้าอยู่ในเกาะนี่ยังเป็นอะไรที่สามารถที่จะควบคุมระบบ
ใช่
security จะไทยแค่ไหนก็ยังดีกว่าอยู่ในบ้านของตนเองในพื้นแผ่นดินใหญ่
แต่อย่างเวลานี้เกาะไหหลำนี่นะจริงๆความพร้อมก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะไอ้จีนมันเร็วแป๊บเดียวผมว่าสามปีห้าปีมันเสกได้
ครับ อืม นั่นคือคือศักยภาพและประสิทธิภาพของจีนในเวลานี้ถ้าเราจะย้อนนิดหนึ่งว่าฮ่องกงที่สหรัฐเข้าไปยุ่งอังกฤษก็ยังต้องการอยู่ผมจำได้ว่าช่วงมาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยเคยไปขอเติ้งเสี่ยวผิงว่าจะขออายุสัญญาของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยบอก say no อยู่แล้วอังกฤษวางหมากอะไรแม้ก่อนที่จะ hand over ฮ่องกงให้กับให้กับจีนนะครับ
ลึกๆเนี่ยอังกฤษที่จะส่งว่าเขากักอะไรไว้อย่างนึงเขากักเรื่องศาล
ครับ เออ
คือศาลของฮ่องกงมันก็มีสามศาลเหมือนบ้านเราอะนะศาลชั้นต้นศาลสูงแล้วก็ศาลฎีกาเขาบอกศาลชั้นต้นเนี่ยยังมีชาวฮ่องกงที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยยังประมาณสักสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นฮ่องกงนอกนั้นเป็นอะไรเป็น Western เหรอเป็นคนอังกฤษเหรอ
ต่างชาติศาลสูงนี่ฮ่องกงประมาณยี่สิบต่างชาติแปดสิบ
แล้วนอกนั้นเป็นต่างชาติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาฎีกาอะไรไปเนี่ยก็ผ่านหมดทีถ้าเป็นเรื่องของประโยชน์ของตะวันตก
เราก็ไม่ทราบนะถ้าศาลฎีกาเนี่ยมีแค่สิบเองนะฮ่องกงมีประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ต่างชาติเก้าสิบก็จะเห็นได้ไหมว่าอย่างจับผู้ประท้วงไปเนี่ยไม่กี่วันอาทิตย์นึงมันก็ปล่อยแล้วอ่ะมันก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วจีนทำไมไม่ไม่เปลี่ยนศาลของเขานี่นะต้องตายนะถึงจะเปลี่ยนนะตลอดชีวิตนะ <laughs> ไม่มีเออเขาบอกเนี่ยต้องตายนะ
เออ อ๋อเหรอ ไม่มีเธอไม่มีวาระ
ไม่มีวาระคือตลอดชีวิตเลยเนี่ยเขาเขาเลยว่าเป็นเป็นหมากที่อังกฤษเขาวางไว้วางไว้มาก่อนเลยอย่างเงี้ยเนี่ยอันหนึ่งที่ที่
เธอเป็น lifetime แล้วแล้วจีนจะเข้าไปเปลี่ยนไม่ได้ช่วง handover จะเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนเกมนี้ก็ไม่ได้
แต่ แต่ไม่ใช่นะเพิ่งเพิ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเพิ่งผ่านกฎหมายความมั่นคงของของฮ่องกงนะ
อ่า
เออนี่แหละก็อันนี้แหละที่ประท้วงใหม่นี่แหละฮะอเมริกาก็ผ่านกฎหมายเหมือนกันที่จะดูแลฮ่องกงฮ่องกงต้องมีมนุษย์เอสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยนะผู้เชี่ยวชาญเขามองว่าสองพรรคเนี่ยของอเมริกาเนี่ยถ้าเรื่องจัดการกับจีนเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวหมด
เออ โพลที่ออกมาสำรวจว่าความพึงพอใจ
ใช่
ของคนอเมริกันต่อชาวจีนเนี่ย ไม่ชอบจีนถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฮะทั้ง เดโมแครต ริพับลิกัน สภาคองเกรสของเขาที่จะผ่านร่างตรงนี้ ให้เรียกว่า automatic asylum ใช่ไหมลี้ภัยของชาวฮ่องกงถ้าเกิดอะไรขึ้นไปอยู่ในอเมริกาได้เลย
ทรัมป์เนี่ยกำลังจะผ่านกฎหมายอันหนึ่งว่าจะยกเลิกวีซ่านักศึกษาจีนที่อยู่ที่เรียนที่อเมริกาประมาณเกือบสี่แสนคน ก็คิด
contribution ของนักศึกษาจีนในปีละ
ว่า
ห้าหมื่น ล้านเหรียญนะ
เสียรายได้ไปไงแต่แต่คิดว่าเขาทำแน่นะตัวนี้
เออ เรียกว่าจะ counter attack กับจีนทุกเรื่องอ่ะ
นี่คือสงครามทางการค้าต่อไปเนี่ยมาต่อหมัดคุณต่อยมาผมก็ต่อยไปถ้าหากทรัมป์พูดอะไรปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ย เอกกระทรวงต่างประเทศเขาเขาจะพูดสวนทันทีเลยแต่จีนจะไม่เริ่มก่อนนะฮะมีแต่การเริ่มก่อนก็อเมริกาก็ออกกฎหมายไงว่าเกี่ยวกับหัวเว่ยไงฮะอย่างปีที่แล้วก็สั่งบริษัทไอทีของอเมริกาเนี่ยห้ามค้าขายกับหัวเว่ยใช่ไหมล่าสุดเขาสั่งบอกว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับไอทีทั้งโลกนะถ้าใช้เทคโนโลยีของอเมริกาหรือใช้อุปกรณ์ของอเมริกาแล้วจะขายชิ้นส่วนพวกนี้ไปให้ไปให้บริษัทจีนนะฮะไม่ใช่หัวเว่ยคนเดียวนะบริษัทจีนทั้งหมดนะฮะจะต้องขออเมริกาขออนุญาตเขาเป็นเป็นเรื่องๆไอ้ทำตัวนี้เยอะสุดก็คือบริษัทไต้หวันไอ้บริษัทเนี้ยใหญ่ที่สุดในโลกลูกค้าเขาเบอร์หนึ่งก็คือ
ครับ เออ เออ
Apple เบอร์สองก็คือหัวเว่ยพอสิบห้าประกาศปุ๊บเนี่ย
เออ
เขาก็คืนออเดอร์ให้ของหัวเว่ยเลย
เออ
แล้วบริษัทเนี้ย มันถูกไอ้ทรัมป์เนี่ยสั่งบอกว่าจะต้องไปตั้งโรงงานที่อเมริกาด้วยนะแต่สองเดือนก่อนเนี่ย ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ไปยังไงก็ไม่ไป เนี่ยแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันประกาศว่าไปนะครับซึ่งไปในนี้เนี่ยมันยังมี
เออ อาจจะโดนสหรัฐบีบนะ
แต่ผมว่าโดนบีบแน่นอน
เพราะว่าจริงๆเรื่องเรื่องทางการเมืองเนี่ยไต้หวันก็พึ่งสหรัฐอยู่หลายเรื่อง
ประธานหัวเว่ยก็ออกมายอมรับว่าถ้าโดนอย่างเงี้ยเขาเขาเขากระเทือนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่กระเทือนแต่ว่าเขาบอกเขาแก้ได้
เกาะไหหนานจากนี้ไปเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ บูมมิ่งมากนะ เติบโตมาก